หายใจเข้าลึกๆ เอาพุทโธเข้าไปได้หลาย ยืดตัวขึ้นยืด ยังก้มไหลมันสิบ่เซาเมื่อยไง เป็นมื้อที่สองแล้วที่มีรุ่นพี่เพิ่นมาสอนให้ มาทบทวนให้มา อ่า พาเฮ็ดเทคนิคต่างๆพาแนะนำนั่นนั่นนี่ มีหยังก็สอบก็ถามเพิ่น สอบถามเพิ่นอย่าไปถามนอกเรื่องหลาย หรือว่าเพิ่นเว้าค่อยก็บอกเพิ่นเว้าดังๆก็ได้ จะไปโพสต์อยู่ในอัน เฟซเด้อ อาจสิอยากอายเพิ่นเด้อว่าถ้าเพิ่นมาอ่านพ้อ ซุมใดอัน บ่มีความรู้อันใดก็ถามได้สอได้ แต่ใครรู้อิหยังก็ถามเอา เป็นกิจกรรมที่ เฮาเฮ็ดต่อเนื่องมาตลอดหลายปีแล้ว สามสี่ ปีแล้ว เป็นการแสดงออกถึงการเสีย สละเป็นการอิหยังล่ะ ภาษาสมัยใหม่เพิ่นว่าจิตสาธารณะ การให้ให้วิชาความรู้การให้ทาน นี่เป็นการให้การให้ความรู้การให้ธรรมะการให้วิชา ชนะการให้ทั้งปวงการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงนี่ก็เป็น อันเดียวกัน เป็นเรื่องเดียวกัน คนให้ย่อมเป็นที่รักนี่แหละ ผู้ใดให้ ย่อมเป็นที่รักของผู้รับ ผู้เฮานี่ก็พอใจพึงพอใจกับการให้ เฮา เป็นผู้รับถ้าเฮานั่งอยู่ในฐานะของผู้ให้เฮาสิเป็น อีกแนวหนึ่งตอนนี้เฮาเป็นผู้รับซะก่อนก็ต้องยอมรับเฮาให้บ่ทันได้หลาย แต่ว่าเฮาก็ไปให้ในส่วนอื่น ด้านความรู้เนี่ยเฮาก็ต้องรับเป็นผู้รับ อันนี้ก็เป็น สิ่งดีๆที่ควรที่ตระหนักไว้ ใหญ่ขึ้นเฮามีโอกาสเฮาก็พอสิได้ให้สังคมนำตอบแทนสังคมนำ สังคมบ้านเฮาบ้านนอก สังคมอยู่ใน ท้องถิ่นหรือว่าสังคม อยู่พื้นที่เฮาอันนี้ก็แนวหนึ่งหรือว่าสิสังคมที่มันไกลขึ้นไปอีกคือจังเพิ่นมานี่แหละก็บ่ได้เป็นคนบ้านนี่จักคนก็พากันมามาเบิ่งเฮามาแยงเฮา อันนี้ก็แปลว่าขยายได้ออกไปอีกไกลออกไป เพิ่มออกไป เฮาก็ จำไว้ระลึกไว้ เคยมีผู้นั้นผู้นี้มาสอน หาลางคนก็ถามหาอันชุดเก่ารุ่นเก่าเพิ่นก็ไปสอนฝึกสอนทางอื่น ไอ้เสี่ยวไอ้อิหยังเพิ่นนั่น ไอ้เสรีเสลียอิหยังว่ามันนั่นน่ะ จักแม่นไผแน่ล่ะติ สอหาถามหากันมันสิ มีโอกาสได้พ้อกัน ติดตามกันเบิ่ง อันนี้ก็เป็นการให้ท้องถิ่นให้ตอบแทนสังคม ใหญ่ขึ้นเฮาก็รู้จักตอบแทนสังคมนำ ก็สิลืม ความเก่าความหลังจั่งซี้ละ ความเคยเป็นเคยมาแนวใดดีๆก็เอาเก็บไว้ มาถ้าเราได้ขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่อยู่ในฐานะ รุ่นพี่อีกหรือว่าในฐานะของผู้ใหญ่ขึ้นไปอีกอันนี้ก็สิพ้อไปเรื่อย คันแม่น ได้ตอบแทนกับท้องที่เจ้าของกะ เข้ากับ อีหยังล่ะหลักของการบ่ลืมบุญคุณนี่ล่ะของคนดี หรือว่าบ่ แม่นท้องที่ก็ได้มาตอบแทนสังคมใน รูปของแนวการให้การศึกษาสิก็เป็นคนดี ความกตัญญูกตเวทีก็เกิดขึ้น เครื่องหมายของคนดี รู้จักตอบแทนบุญคุณของโรงเรียน รู้จักตอบแทนบุญคุณของ ผู้ที่เขาเจ้าเคยให้ ในรูปแบบต่างๆบ่แม่นว่าสิเอา เงินเอาทองมาให้อย่างเดียวก็ได้เอาแนวอื่นก็ได้เอาวิชาความรู้เอาความ จริงใจเอาความตั้งใจเอาความ เสียสละแนวอื่นมาแนวใดก็ได้บ่ได้ว่าสิ เป็นสิ่งตอบแทนเป็นเงินเป็นทอง อันนี้ก็เปลี่ยนไปเบิดแล้วแต่ปัญญาของเฮาผู้ใดสิคิดได้น้อยได้หลาย สิ่งหนึ่งที่มันได้เกิดขึ้นก็คือ คุณธรรมอยู่ในใจเฮามันก็เกิดขึ้นเกิดเป็นความกตัญญูเกิดขึ้นระลึกถึงบุญคุณเกิดขึ้น จังซี่ล่ะผ่านมาปีหนึ่งสองปีก็ยังจำผู้นั้นผู้นี้ได้ ว่า สองปีก่อนผู้ใดมาสอนแหน่ปีกายผู้ใดมาสอนแหน่นี่ล่ะ พากันจำได้ ต่อไปก็สิเป็นเฮาล่ะมาสอนตอนนี้ยังบ่ทันได้ฮอดเฮา หรือว่ารุ่นพี่เฮาล่ะต่อไป บ่ทันได้หลายรุ่น มันมีหลายคนก็ท่ากันซะก่อน ซุมมหนึ่งจักหน่อยก็สิเป็นซุมมห้ามหกพู้นแหล้วสิมาสอนให้ปีหน้าปีฮื้อ จั่งซี้ล่ะไล่เป็นทอดๆกันไป เป็นแนวสิดีควรสิรักษาไว้ เก็บไว้ แนวบ่ดีแนว ยังสงสัยอยู่ก็อย่าฟ้าวไปนำมันหลาย แยกแยะออกพิจารณาออกแนวมันดีมันเป็นสิ่งที่ตายใจเฮาประสบมาด้วยตนเองจั่งซี้ ควรสิรับไว้เก็บไว้ นำไปปฏิบัติพร้อม มี อิหยังดีๆก็ ระลึกถึงสมัยเจ้าของโลดคิดถึงค่าข้าวเจ้าของเป็นนักเรียนเป็น ผู้เรียนเป็นผู้รับ นี่ภาษาบ้านเฮาก็มี อิหยัง อย่าไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่านี่ล่ะจังซี่ล่ะจะสุด ลืมตัวเพิ่นบ่ให้ลืมตัว บ่ให้ลืมตัวลืม พี่ลืมน้อง ได้เป็น ใหญ่เป็นโตหรือว่าได้ดิบได้ดีมาอยู่ในสถานะพอสิซอยเหลือหมู่ได้ก็ซอยกันออกไป นี่จะเสร็จไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า จะสิละโคตรเสื้อเมื่อย่องผู้อื่นดีจังซี่ล่ะไปฆ่าจะเห่อเหิมไปแต่ทั้งนอก ไปเบิ่งเกาหลีเกาแหลเขาตัวเอานั่นเอานี่ปลอมมาให้อ้างเบิ่งหั่นกะ เสื้อเขาไปไปเห่อแต่น้ำเขานี่ล่ะ จะสิละโคตรเสื้อเมื่อย่องผู้อื่นดีก็ได้ เที่ยวไปหาย่องตั้งแต่เกาหลีมันจังสั่นจังซี่มันตาน้อยเฮ็ดตาใหญ่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ก็ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน เลยลืมถิ่มพี่น้องเก่าเจ้าของ ลืมวัฒนธรรมดีๆลืมสังคมดีๆลืมสิ่งที่เจ้าของเคยเป็นดีๆมา นี่ล่ะ ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าเป็นจังซี่ล่ะ เฮาก็ มีคำดีๆไว้สอนใจก็เก็บไปไว้ แนวใดที่พอสิเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการมีรุ่นพี่เพิ่นมามีครูเพิ่นมาสอนให้ก็เก็บเอา รวบรวมเอาสอนเอาจำเอาเทคนิคดีๆอันใดมีก็เอา อัน ใดผู้เพิ่นอัน เว้าค่อยก็อย่าไปแซวเพิ่นบอกเพิ่นเว้าแฮงๆเอา เอาเข้าห้องซะก่อนมื้อเนี่ย